โอ้โหทุกคนมันเป็นแบบนี้นะมันเป็นลื่นๆลื่นๆมาแล้วมาพี่ฮาร์พมาแล้ว เจ็บตูดเลยดิ อ๋อตรงนี้มันเป็นบ่อบอลใช่ไหมบ่อบอล โอเค แต่ห้ามปีนขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะ นอนพักแล้วจ้า เซฮายเธอจะตกแบบพี่ฮาร์ปไม่ได้ โอ้โหทั้งหมดในบ้านบอลมีแค่เซฮายกับฮาร์ป ดูนี่แม่จะให้ดูทั้งบ้านบอลมีแค่ฮาร์ปกับเซฮายจ้า ไม่มีใครเลยทุกคน
HarpHi TV HarpHi TV.
โอ้โห เซฮายโหเซฮายเอาใหญ่แล้วเซฮาย ไฮระวังหน่อยไฮ ไฮระวังหน่อย เฮ้ยพี่ฮามาเซฮายไปแล้ว ฮารอน้องก่อนพร้อมกัน ฮารอน้องพร้อมกันก่อน มายังเซฮายมายัง เซฮายระวังนั่งลง <laughs> เดี๋ยว เซฮายระวังหน่อยดิโอ้โห ไปไหนเซฮายมานี่ ไฮ ไฮ เซฮายระวังนะ โอ้โหไฮเล่นเจ็บตัวมากเลย ไปได้เปล่า ต้องไปแบบพี่ฮาร์ปเซฮายอ่ะ มันลื่น มามีไปได้ปะเนี่ย เซฮายระวังนะ มามีไปด้วยอย่างเงี้ยได้ปะ อ๋อฮายจะสไลด์เหรอ โอ้โหทุกคนมันเป็นแบบนี้นะมันเป็นลื่นๆลื่นๆมาแล้วมาพี่ฮาร์ปมาแล้ว เจ็บตูดเลยดิไปหาน้องป้าไปข้างบนกัน อ่ะเซฮายจะลงสไลเดอร์อีกแล้วเซฮายมา ไปข้างบนกันไหมไปข้างบนกันไหม อ๋อตรงนี้มันเป็นบ่อบอลใช่ไหมบ่อบอล โอเค แต่ห้ามปีนขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เซฮายเล่นระวังหน่อย เซฮาย <laughs> เอามานอน น้องยังไม่เหนื่อยสิแต่ว่าพี่ฮัมเหนื่อยแล้วนะทุกคนดู นอนพักแล้วจ้า <laughs> นอนพักในบ้านบอลแล้วหนึ่ง นอนพักในบ้านบอลแล้วจ้าเซฮายเธอจะตกแบบพี่ฮาไม่ได้ โอ้โห
ในบ้านบอลมันทำให้ขยับได้
อะไรอะไร เฮ้ยขยับได้จริงเหรอ
เข้ามาไหม
โอ้โห
บอลโฟม
ทุกคนแม่จะบอกว่า ทั้งหมดในบ้านบอลมีแค่เซฮายกับฮาร์ป ดูนี่แม่จะให้ดู ทั้งบ้านบอลมีแค่ฮาร์ปกับเซฮายจ้า ไม่มีใครเลยทุกคน
ใช่ยังมี
ฮะ
อีกคนนึง
จริงเหรอเขาไปแล้ว
น้องไหน
ใช่เขาไปแล้วนี่อาณาจักรเพกาวตรงนี้เป็นของเธอ <laughs> นี่แม่จะบอกว่าไม่มีใครเลยจ้า มีแค่เซฮายกับฮาร์ป เป็นสนามเด็กเล่นที่น่ากลัวแล้วแหละมันไม่มีใครเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไฮไม่ต้องรีบเดี๋ยวล้ม พี่ฮาร์ปเขาจะไปสไลเดอร์ เขาไปแล้ว ไฮขามานี่เร็ว เฮ้ย หาพักก่อนรอน้องไปนั่งโต๊ะเล่นอันนั้นนะ รอแค่เซฮายคนเดียวแล้วพี่ฮาพอแล้วเขาเหนื่อย เซฮาย เซฮายพี่ฮาไปนั่งต่ออันนี้รอ โอ้โหทุกคนจ๋า มีแค่เซฮายเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ สนุกเลยแหละ ไฮระวังไฮ
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ